สวัสดีครับผมมาคุยนะครับเป็นประจำทุก จะบอกว่าทุกวันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าหายไป4วันนะครับวันหยุดก็คือพักผ่อนครับไม่ได้เตรียม เรียกว่าอะไร ไม่ได้เตรียมเนื้อหาที่จะมา วิเคราะห์นะครับรีวิวเลขกลุ่มให้ทุกท่านได้ชมเพราะว่าก็พักผ่อนเต็มที่ครับพาครอบครัวไปพักผ่อนที่ จังหวัดอุบลราชธานีกลับมาอีก2วันก็นอน <laughs> นะครับนอนแล้วก็แต่ก็ยังตอบคำถามนะครับอยู่ใน YouTube อยู่ใน Line อยู่ใน Facebook นะครับในแฟนเพจอะไรก็ตอบอยู่ตลอดนะครับแต่แค่ไม่ได้เข้าไป ไม่ได้เตรียมอะไรให้มันเยอะแยะมากมายเพราะว่ากะว่าพักผ่อนนะครับอ่ะโอเควันนี้กลับมาแล้วตามเวลาปกตินะครับ วันที่29นะครับใกล้ละใกล้สิ้นเดือนละ <laughs> ครับ ทุกคนก็คงรอความหวังมนุษย์เงินเดือนก็รอความหวังเงินเดือนนะครับแต่มนุษย์ เขาเรียกว่านักลงทุนก็รอความหวังวันที่1นะครับอ่ะโอเคขอให้ทุกท่าน โชคดีทุกคนนะครับไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามอ่ะมาเจอกันวันนี้นะครับ เป็นเลขที่ ค่อนข้างจะ น่ากลัวเหมือนกันนะคนแต่ทุกท่านกลัวนะครับเพราะเป็นเลขกลุ่มที่เอ้ยเลขเนี้ยไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวเรามามองอีกมุมกันนะครับก็มองทั้งสองมุมมาแหละปกติผมก็มองสองมุมนะครับอ่ะโอเค วันนี้เป็นเลขกลุ่ม175571นะครับผมตั้งชื่อว่าเป็นจอมฝีมือผู้อดทน นะครับ แค่ตั้งชื่อก็น่าจะรู้ว่าผมมองมุมมองของเลขกลุ่มนี้เป็นเลขของคนที่เป็นนักปฏิบัตินักลงมือทำนะครับ คือถ้าเป็นเรื่องอื่นนะมันจะเป็นมุมที่แบบว่าอาจจะดูไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นมุมเรื่องของการทำงานเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเอาเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องของบุคลิกภายนอก เป็นคนที่ค่อนข้างแต่งตัวค่อนข้างเงียบเสียเวลาในการแต่งตัวค่อนข้าง คือจะบอกว่าเยอะ ก็น่าจะเยอะเพราะ สมมุติว่าผมให้ลองนึกภาพบุคลิกของคนคนนี้ที่แบบเป็นเรียบๆง่ายๆดูจริงจังนะครับถ้าแบบที่เราเห็นแต่ว่าเสื้อผ้าอาภรณ์ของเขามัน ดูดีในลักษณะของ มัน เหมือนกับคนที่รีดผ้าเรียบตลอดเวลานะครับถ้าไม่จ้างนะถ้าเป็นคนที่ทำเองอะไรเงี้ยนะ ผมมองว่าเขาก็รีดไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะก่อนที่เขาจะออกมาจากบ้านอะไรเงี้ย เสื้อผ้านี่เรียบร้อยเลยครับเพราะเป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียดมากนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียดมากๆ ในวิธีการที่ทำอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอะไรที่มันจะออกไปสู่ คนเห็นภายนอกเนี่ยมักจะทำได้ดี ผมมองว่าก็ดูสะอาดไม่ได้รกอะไรนักหนานะครับคือ จะบอกว่าถ้าให้มองในมุมของ เรียกว่าอะไรอะ มุมของสายอาชีพก็ไปทางทหารตำรวจได้เลย นึกออกใช่ไหมมันก็เรียบมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนปกตินะถ้าไม่ใช่อาชีพพวกนั้นก็เป็นคนที่ดูแลเรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์ของตัวเองค่อนข้างดีแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ ให้มันสวยงามอะไรเงี้ยแต่คือมันดูเรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะครับเป็นคนที่บุคลิกดูภูมิฐานเงียบๆขรึมๆนะครับถามว่าดูดุไหมก็อาจจะดูไกลๆนะแต่ก็ไม่ได้ดุขนาดคือเป็นคนเงียบๆนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับบุคลิกภายนอกคราวเนี้ยเรื่องหลักเมนใหญ่คือเรื่องของการทำงานเขาเป็นคนที่หยิบจับอะไรแล้ว ต้องผ่านอะหมายถึงว่า QC part ทุกอันอะนึกออกใช่ไหม คือไม่ใช่ว่าเหมือนถ้าเกิดมีงานเขาต้องรู้ว่าสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขากำลังลงมือทำเนี่ยมันเป็นยังไง มันค่อนข้างจะละเอียดมากเอาเป็นถ้าเกิดเป็นคนค้าขายนะ เหมือนเป็นคนที่สต็อกของตลอดเวลาเหมือนเช็คสต็อกตลอดเวลา ขายของชิ้นนึงได้ก็มารีแบบ หรือไม่ก็มีโปรแกรมที่สามารถเช็คได้ตลอดเวลา ตรวจสอบในร้านก็จะมีกล้องวงจรปิดมีรูปแบบวิธีการจัดการอะไรคือครบครันและสามารถคือถ้าหยุดตอนไหนก็รู้ว่าของมีเท่าไหร่อะไรยังไง ยกเว้นกรณีที่มันต้องเป็นชั่งน้ำหนักชั่งกิโลนะไม่ใช่แบบว่าขายข้าวสารแล้วมานั่งนับเม็ดเนี่ยไม่ใช่นะ <laughs> ก็ไม่ปั๊มไม่ขนาดนั้นก็นักกิโลขายไปแล้วกี่กิโล กระสอบนี้มีกี่กิโลอะไรเงี้ยมันคนค่อนข้างจะละเอียดเพราะฉะนั้น ถ้าเรื่องของการขาดทุนเนี่ยผมมองว่าไม่ขาดทุนแน่นอน ไม่ขาดทุนนั้นวิธีการทำงานนะ คราวนี้ถ้าเป็นเรื่องของนักวิชาการแน่นอนมันตรงแนวอยู่แล้วครับ เขาเป็นคนที่สามารถศึกษาค้นคว้าหาความรู้อะไรได้อย่าง ลึกซึ้งลงลึกแบบจริงๆจังๆทำละเอียดมาก เหมาะกับพวกนักวิจัยหรือว่าพวกที่จะพัฒนางานต่างๆให้มันต่อยอดไปเรื่อยๆอาจจะไม่ได้เด่นเรื่องของการพลิกแพลงรูปแบบแต่ว่า เหมือนกับคนเรามันก็ต้องมีฐานถูกไหมครับ คนเราก็ต้องมีฐานพื้นฐานไงที่ว่าจะต้องจัดล็อกยังไงจะต้องมองวิธีการในการทำงานยังไง คนคนนี้ทำได้ดีละเอียดมากแล้วก็ถ้ายิ่งเป็นการตรวจสอบหมายถึงว่าตรวจสอบกลับไปกลับมาอะไรพวกนี้นะ เขายิ่งทำได้ดีเลย นะครับยิ่งทำได้ดีเลย แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบก็คือ งานถ้ายังไม่เสร็จเขาก็จะไม่เลิกทำ เขาจะทำจนกว่ามันจะเสร็จ แล้วเขาจะเป็นคนที่แบบว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยเขาสามารถจะเอาไป คล้ายๆกับว่าไปต่อยอดหรือว่าไป เขาเรียกว่าถ้าเกิดมีคู่แข่งอะไรพวกเนี้ยก็ถ้าเกิดว่าไปปะทะกันอะไรเงี้ย ผมมองว่าเราต้องเตรียมตัวมาดีมากๆเพราะเขาเตรียมตัวมา100เขาเตรียมมา200อ่ะ นึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้น เวลาที่เขาจะแบบไปเจอใครเขาก็ไม่กลัวแต่ว่ามันอาจใช้ระยะเวลาในการเตรียมตัวนะค่อนข้างนานนิดนึงเพราะละเอียดมากๆครับ เป็นคนที่มีความอดทนในการทำงานสูงมากๆครับหลายคนจึงไม่ชอบ ผมจะบอกให้ก่อนว่าวิธีการที่เราไม่ชอบเลขอะไรเนี่ยเรามักจะมองตัวเองเป็นหลัก อันเนี้ยเป็นที่ถกเถียงกันว่าทำไมคนหนึ่งชอบเลขนี้ทำไมคนหนึ่ง เวลาที่เราไปปรึกษาหรือว่าไปดูของใครแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย เลขนั้นเลขนี้ทำไมมัน คนนั้นก็ว่าดีคนนี้ว่าไม่ใช่ คือเราเอาตัวเองเป็นหลักผมอย่างผมเนี่ยผมก็ยอมรับว่าผมก็เอาตัวผมเป็นหลักถามว่าเลขกลุ่มนี้ผมชอบไหมผมก็ไม่ได้ชอบนะแต่ผมมองออกว่าโอเคเป็นแบบนี้ อย่างเราไม่ชอบ57โอ้โหมันเหนื่อยยากลำบากกายมากเลยแต่คนคนนี้สติปัญญาดีมาก แล้วก็เป็นคนที่ละเอียดมากๆอดทนสูงคนไม่ชอบผมไม่คือถ้าคนทำอะไรที่แบบอดทนนานๆไม่ได้เลขนี้ก็ไม่ตอบโจทย์แต่ถ้าคนที่มีความอดทนสูงๆอะ เลขนี้ก็ตอบโจทย์ครับนึกออกใช่ไหมมันก็ไม่ได้มันไม่ได้มีใครชอบเหมือนกันหมดทุกคนน่ะนึกออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะไปเถียงกันทำไมว่าดีหรือไม่ดี ไม่ดีของเราอาจจะดีของอีกคนก็ได้ซึ่งคนเราไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการจะมาเถียงกันว่าเลขนั้นไม่ดีเลขนี้ไม่ใช่โอ้เลขนั้นไม่มงคลอะไรความมงคลหรือไม่มงคลมันอยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่เลขเลขมันทำหน้าที่ของมันมันสะท้อนในสิ่งที่มันเป็นนะครับให้เราได้อ่านให้เราได้เห็นกันถ้าเราศึกษาจริงจังเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเถียงกันว่าไอ้เลขเนี้ย ไม่ดีนะแย่มากเหนื่อยหนักแต่แปลกเหมือนที่ผมเคยพูดถึงเลข25 25นี่มันเหนื่อยนะทำอะไรเพื่อคนอื่นตลอด ไม่ชอบแต่กับคนกลับมีให้ลูกน้องหรือใครๆเดี๋ยวผมจัดเลขนี้ให้เขาอะไร แปลกไหมตัวเองไม่ชอบนะแต่ให้คนอื่นใช้ <laughs> งงไหมผมก็งงนะ <laughs> นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าใช้เลขแล้วมันจะไม่ดีถ้ามันเหมาะกับเรามันก็คือตัวเรานะครับอ่ะโอเค เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของ แนวความคิด ถ้าเอาเรื่องของไอเดียนะเขาอาจจะไม่เด่นแต่ถ้าเอาเรื่องของความชำนาญนะความชำนาญความแบบ อะไรที่มันลงลึกรายละเอียดทุกอย่างเป๊ะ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 เนี่ย ผมว่าเขา ยืนหนึ่งมาเลย นะครับ คล้ายๆกับ177แต่นี่มันเด่นกว่าเพราะว่ามี5นะมีพระพฤหัสเข้ามาปุ๊บมันดูแบบไอเดียที่ออกมาหรือว่าวิธีการคิดที่ออกมาเนี่ยมันดูหนักแน่นชัดเจน นะครับ แต่ข้อด้อยคือมันเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง คือมันยึดมากยึดติดมากไม่ค่อยสนใจความคิดคนอื่น แต่ไอความคิดเขาเองอ่ะมันก็ลึกมากเขาลึกแบบลึกสุดๆอ่ะเวลาที่เราไปหาความรู้มาจากไหนหรือคิดอะไรออกมาเขาก็จะแบบ ทำให้มันแบบ สุดๆไปเลยอ่ะไม่มีคิดน้อยคิดอะไรไม่มี แล้วเขาเนี่ยไอเดียของเขาเนี่ยถ้าจะเอาไปใช้เนี่ยมันใช้ได้เลยครับ แต่ไม่รู้คือถ้าเขาให้ใช้นะคือเขาคิดออกมาแล้วเขาให้คนอื่นใช้มันใช้ได้เลยมันเหมือนแบบตอบโจทย์ได้ทุกอย่างสมมุติว่าเราซื้อรถมาคันนึงเราไม่รู้หรอกว่ามันทำอะไรได้แต่รถคันนี้ทำได้ สมมุติว่าให้ไอเดียคนนี้เป็นรถคันนี้ เป็นรถคันที่เรากำลังออกมาจากคนคนนี้ มันตอบโจทย์ทุกอย่างอยากรู้อะไรอยากมีอะไรแต่ต้องถามนะ <laughs> มันทำได้อย่างนั้นประมาณนี้ครับ175ดูจะครอบคลุมกว่า571 571จะเป็นแนวทางตัวเองจ๋าๆแต่ว่าความชัดเจนความเป็นตัวเองมีสูงมาก ถ้าเกิดว่าจะตัดสินใจคนตัดสินใจถ้าเด็ดขาดผมให้571แต่ถ้า175ผมให้ชัดเจนหมายถึงว่าผมให้ มันดูสุขุมกว่าเอางี้ดีกว่ามันดูสุขุมกว่ามันดูไม่เข้าข้างตัวเองสักเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าทั้งสองอันนี้ถ้าอยู่ท้ายแล้วอันไหนแบบดูเข้าข้างตัวเองสุดๆก็571แต่ถ้าถามว่า175เข้าข้างตัวเองไหม ก็มีบ้าง <laughs> มันก็มีแหละมีความ5มันก็มีความเป็นตัวของตัวสูงนี่คือด้านด้อยแต่ว่าถ้าด้านดีคือ อะไรที่คิดออกมาอะไรที่เขากำลังคิดหรือกำลังทำน่ะ มันคือที่สุดแล้วนะครับถามว่าเครียดไหม ก็แน่นอนครับเขาเป็นคนจริงจังไงมันก็ต้องมีความเครียดอยู่บ้างนะครับมันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะแต่ถ้า คนคนนั้นเขาต้องทำงานแบบนั้นเขาต้องมีความคิดและต้องแบบดูรอบคอบตลอดเวลาอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์นะครับอ่ะโอเคเรื่องต่อไปเรื่องความรัก <laughs> ไม่เด่นครับไม่เด่นเรื่องความรักแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคู่แล้วผมมองว่าก็อยู่ยาวเพราะว่าเขาเลือกแล้วอ่ะเขาคัดมาอย่างดีแล้วว่าคนคนนี้ต้องเป็นสามีฉันคนคนนี้ต้องเป็นภรรยาฉัน คือเขาคัดมาแล้วเขาเลือกมาแล้วจากสิ่งที่เขาเลือกอ่ะ มันก็จึงเป็นความรักที่ คล้ายๆกับว่า มันผ่านการไตร่ตรองมาแล้วเต็มที่เพราะนั้น ก็คืออยู่กัน ยาวจนแก่จนเฒ่า อันนี้คือมองในมุมดีนะแต่มองในมุมร้ายก็คือมันเขาเป็นคนเครียดอ่ะเป็นคนตั้งใจทำอะไรทุกอย่างให้มันดีที่สุดอ่ะ บางทีถ้ามองว่ามันเหนื่อยนะทำอะไรเพื่อครอบครัวอะไรเงี้ยคือถ้าเรามองในมุมของทำเพื่อครอบครัวเราก็เหนื่อยก็ช่างมันอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ซีเรียสแต่ถ้าว่าบางทีเราไปคิดมากไปกับลูกกับสามีกับภรรยาคิดเยอะไปอะไรเงี้ยบางทีมันก็เกิดแรงกดดันในครอบครัวนะครับหรือว่าหนุ่มสาวก็ตามที่มีเลขกลุ่มนี้ก็จะประมาณว่าจริงจังอ่ะอยากให้แฟนเป็นอย่างนั้นอยากให้แฟนเป็นอย่างนี้อะไรถ้าเกิดมีมองในมุมด้อยๆมันก็เครียดมันก็นั่นเกินไปบุคลิกภายนอกเราก็ดูเรียบๆอยู่แล้วไง <laughs> กว่าจะมีใครเข้ามามันก็ดูยากนะแต่ถามว่าถ้าเกิดว่ามันได้สมหวังไปแล้วได้มีคู่มีอะไรไปแล้วก็ถามว่าก็โอเคนะก็ถือว่าอดทนมากเป็นคนที่แบบ รักด้วยใจจริงๆนะครับมองให้เขาเป็นมุมดีนิดหนึ่งตรงนี้นะครับอ่ะโอเคต่อไปเรื่องสุดท้ายเรื่องการเงิน หาเงินคือเมื่อวานมีคนถามมามากว่าเลขไม่มีการเงินเลยมันเป็นยังไงนะครับเลขที่ไม่มีการเงินคุณจะเด่นเรื่องงานอย่างเช่นกลุ่มนี้เด่นเรื่องงาน งานที่คุณทำน่ะแน่นอนมันได้เงิน 100% เพราะฉะนั้นถ้าคุณยิ่งตั้งใจทำงานเยอะๆตั้งใจทำงานอย่างละเอียดอย่างรอบคอบอะไรพวกนี้เงินมันก็ต้องตามมาถูกไหมครับแต่ถ้าคุณ ไปเครียดมากเครียดแบบโหฉันจะหารายได้งั้นนู่นนี่นั่น เลขกลุ่มนี้ก็ไม่ได้ตอบโจทย์นึกออกใช่ไหม ส่วน ถ้าเรื่องการเก็บล่ะแล้วนี่เราการเก็บมันไม่ได้เกี่ยวกับไปหาเงินใช่ไหมมันเรื่องแก่เงินที่มีอยู่จะจัดการไงผมว่าเลขกลุ่มนี้จัดการได้ดี แบบล็อกอยู่เลย <laughs> ถ้าบอกว่าเก็บเงินนะ เหมือนกับแบบอาจจะออกไปวันละ20 บาท30 บาทเองมั้ง <laughs> เอาไว้แค่ค่ากินอย่างอื่นก็ไม่ซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ขนาดนั้นเลยครับเพราะว่าเป็นคนคิดเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของการจะทำอะไรสิ่งนั้นนะถ้าบอกว่าให้เก็บเงินเนี่ยเก็บอยู่แน่นอนแต่ถ้าเรื่องหาก็ตามทางครับไปหาเงินสิ ก็จะมีช่องทางว่าจะหานู่นนี่กว่าจะหาได้นะหมายถึงว่ากว่าจะวางรูปแบบได้ แต่คือพอวางรูปแบบแล้วไปหาก็คือได้เลย ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการเงินอ่ะโอเค คุณจะถามว่าแนวโหดตบจูบไหมในชั้นเรียนถามนะครับ ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ค่อนข้างจะเงียบด้วยซ้ำ ไม่รุนแรงนะ คือถ้าเพราะมันไม่ใช่เลขของกำลังไงถ้าเป็นเลขของกำลังอย่าง3อย่าง8เนี่ยโอเคอาจจะมีมุมนั้นออกมาแบบได้ด้านดอยอาจจะมีมุมนั้นแต่นี่คือ17เขาเงียบๆแต่มี5อีก เงียบมากคือเก็บไว้ในใจส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าไม่ได้แบบโหด ทำไมต้องคิดว่า7517นี่สายโหด เขาไม่โหดนะเขาอดทน <laughs> นะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกลับมา ทั้งทีก็ขอจัดเต็มนานหน่อยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่องเลขพยากรณ์นะครับพรุ่งนี้ก็มาตามปกตินะครับตามเวลาเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ